สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ การปลดล็อกนะครับ เครื่องค้างชำระนะครับตัวนี้เป็น vivo นะครับ วาย สิบห้า เอส นะครับ เปิดโปรแกรมนะครับ อาร์ ที ซี ขึ้นมานะครับ เลือกหัวข้อ MediaTek นะครับ เลือกโปรไฟล์เป็น vivo นะครับ Preloader นะครับ ที่หัวข้อ Write นะครับ เลือก Firmware Type นะครับ เลือกเป็น อาร์ ที ซี browse ไปหาไฟล์ที่มุมด้านนี้นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ปลดล็อก เอ็ม ดี เอ็ม นะครับ มาที่ตัวเครื่องนะครับ ปิดเครื่องนะครับหลังจากเครื่องดับแล้วนะครับ ก็เสียบสายได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับอ๋อลืม <laughs> ขออภัยขออภัย สั่งแฟลชก่อนนะครับ แล้วก็เสียบสายได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับโปรแกรมก็จะทำการ backup ค่า ไอ เอ็ม อี นะครับ ค่าสัญญาณต่างๆให้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเขียนไฟล์นะครับ เราก็จะพักวิดีโอไว้สักครู่นะครับ อ่า แฟลชก็เสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตหัวข้อนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ต้องขึ้นดันให้หมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เครื่องก็จะรีบูตนะครับ ติดดับขึ้นมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มาเลือกหัวข้อ Service นะครับ ทำการ Unlock นะครับ Bootloader นะครับ เครื่องก็จะติดปกตินะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดหรือเพื่อนช่างหรือมีปัญหาอะไรก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ที่เพจ Facebook นะครับ BankPhone นะครับ หรือจะแอดไลน์มาคุยกันนะครับ ที่ banknann นะครับ B A N K นะครับ N A N N นะครับ พิมพ์ติดกันนะครับ ขั้นตอน Unlock Bootloader ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ เครื่องก็จะติดขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะปลดล็อก เอฟ อาร์ พี ก่อนนะครับ เพื่อจะติดนะครับ แต่ปลดไปเลยแล้วกันนะครับ นะครับ มาที่หัวข้อ Generic นะครับ เลือก เอฟ อาร์ พี Lock นะครับ ที่ตัวเครื่องก็กดทุกปุ่มนะครับ พร้อมกันให้เครื่องดับนะครับ โอเคนะครับ เผื่อติดล็อกนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง ปลดกันอีกรอบนะครับ โอเคนะครับ มาก็ ขั้นตอนนี้ก็ รอนะครับ รออย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพักวิดีโอไว้ก่อนนะครับ อ่า เครื่องติดมาแล้วนะครับ แล้วก็มาเซตการ ตัวนี้จะเป็นการปลดถาวรนะครับ ลูกค้าสามารถรีเซ็ตได้ อัปเดตได้ปกตินะครับ แต่ก็ต้องบอกลูกค้าว่าการปลดล็อกนะครับ บางที วันนี้ ณ วันนี้เราปลดล็อกได้ถาวรนะครับ ก็คือ การล็อกแบบเดิมเนี่ย มันไม่สามารถมาล็อกเครื่องตัวนี้ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดศูนย์ นะครับ เขาออกการล็อกแบบใหม่ ที่เรายัง ไม่ได้บล็อกไว้ มันก็อาจจะล็อกได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าปลดที่เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีประกันให้นะครับ ปลดล็อกให้ใหม่นะครับ แต่ก่อนการปลดล็อกเราก็จะใช้ ถ้าแบบไม่แกะเครื่องอย่างเนี้ย ก็จะใช้สามโปรแกรมนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้แค่โปรแกรมเดียวนะครับ ก็จะทำให้สะดวกนะครับ ร่นระยะเวลานะครับ การปลดล็อก สมัยก่อนไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องสมัยก่อนมากครับ แค่เดือนที่แล้วนี่ครับ ยังต้องแกะเครื่องมาทำ ไอ เอส พี อยู่เลยนะครับ แต่ตอนนี้เราก็สามารถปลดนะครับ ถาวรแบบที่ไม่ต้องแกะเครื่องได้แล้ว แล้วก็ใช้เพียงแค่โปรแกรมเดียว จากที่เคยใช้สามโปรแกรมนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เครื่องก็ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ สัญญาณโทรศัพท์มานะครับ เดี๋ยวจะลองต่อ Wi-Fi ดูแล้วกันนะครับ อ่า ทำไมเชื่อมต่อไม่ได้ อ่า โอเค ใส่รหัสผิดนะครับ โอเคนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการอัปเดตนะครับ แอดอัปเดตตัวเครื่อง อัปเดต อัปเดตทุกอย่างครับ มีอะไรก็อัพให้หมด <laughs> นะครับ เพื่อที่จะส่งงานให้ลูกค้านะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ